uh… หุงนสหัสสมปินมมิตรสาวุทานตานครีเมคารังอุทิตโคราสเสนามาณธานาทิทามวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาวาตุเตสยามกาลนิมาราติเรกมาพิโยชจิตสาปลราจิงโค รามปนาลวกตมะกรมธาทยาคังภันเตสุทันตวิทินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานินาลาคิริงคัชวรังอัติมาตบัวตังทาวันคิจากธรมสันนิวสุทารุนหันตังเมตัม ໂພเະເກະວິທິນາຈິດຕະວາມຸນິຕ จะสาบวัตุเตชะยมังพลานิอุขิตาคาคมติหาทัสุทารุนันตังทาวันติโยชนปะทานกุลิมาละวันตังอิทียปิสังกตมโนนุชิตวานุนินทวตานเตชะสาบวัตุเตชะยมังคลานิกาตวานกาตม อุตรังวิว่าคาพิญยาจินจายาทวัจจนาชนะกายยมาเจสันเตนโสมาวิทินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิสาจจงวิหายามติสาจกวาทะเกตุงวาตาพิโรติตมานังหะ ที่อันทัาขัตังปัญญาปฏิปัจจ리ตัวชิตตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานินันตัวปันันท้าขุจักังวิปุทังมหิติมปุตเตนะเถระปุเชเกนะธรรมะปัญตัวอิดตัวปฏิสวิตินาชิตตวามุนินตัว ตัวตานเตจสาภปวตุเตชยมังคลานิทุคาทิติปุชเคณสุธาตหาธรรมพรหมังวิสุทิชุติเมติภกาพิธานังยานางเตนะวิจินาชิตวามุนนตัวตานเตจสาภปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปัว शय माङ्गलायो वाच नो दिनदिने शरदे मतान्ते जितवान्ने कवितानि चु मोखां सुखाम् अधिकमाय नरोषपान्यो มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพปานินางโกเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพุทธิมุตตะมังเทเทนสัจวัเจนะหตุเตชยมังคะลังชยันตัวพุทิยามุเรสักยานังนันทวัตโนเอ วังตวังวิเชโยหุหิเชยาสุชยมังคะเลอปราชิตตันลังเกสีเสปทะวิปุคะเลอภิเสเกสะปะพุตานังอาคาปะตัวปะมัวตติสุนาขาตังสุมังคะลนสุปาคาตังสุหติตังสุขโนสุโมหตัว